สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการสั่งดับเครื่องยนต์ผ่าน Application WinnerTracking นะครับ โดยการสั่งดับนะครับจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ จี พี เอส แต่ละรุ่นนะครับ ที่มีฟังก์ชันการสั่งดับเช่น ดับเบิลยู เอ็น ศูนย์ แปด เอส และ Tag Eco สาม จี นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ช่างสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับ ไปที่อุปกรณ์นะครับ ไปที่รถที่เราจะสั่งดับครับ ไปที่คำสั่งครับ กดไปที่สั่งดับเครื่องยนต์ แล้วก็ให้ลูกค้าใส่ user password ของลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคได้เลย เท่านี้นะครับก็จะเป็นการสั่งดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ ให้ช่างนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้นะครับจะไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับ เราจะต้องทำการยกเลิกคำสั่ง กดเข้าไปใส่ user password ของลูกค้าแอป Activate มานะครับทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการยกเลิกสั่งดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ